เหลือดิ
เปิดมาเปิดมา อ่าชงเอ๊ะหันละ
เหลือดิ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาเปิดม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 าเอาอีกทีนึงยอด จุ๊บ เดี๋ยวเปิดข้ามไป เล่นแล้ว นิ่มนิ่มนิ่มเอาอีก เอานัดเอานัดเอา ไป โอ้โห สวย เออเอา ถ้าลูกนิ่งนะได้แต้มเลย ยกมาใหม่สองที สกอร์มาสองสองแฟนๆดูเหมือนจะพอใจกับสกอร์นี้ครับ แล้วก็ลอลิงก็ได้มีโอกาสได้ลองสัมผัสเกมครับ โลคอนดิชั่น หรือว่าโฮโถตั้งยังเยอะเหลือเกินครับทั้งสองทีม โอ้โหเข้ามือสุรพล สุรพลครับ ดูเหลือดูแลรอเพื่อนครับ แล้วก็ เป็นตา ขอบคุณลานเพลงทองด้วยนะครับ น้ำปลาร้าลุงขับทองเอายังไงครับกรรมการจากจะเสียเวลาครับครึ่งแรกครับสกอร์เสมอกันสองสองครับถ้าศึกนำครับส่วนครึ่งหลังนี่ต้องบอกว่าต้องมีโชว์ครับมีใจทิ้งนะครับ เดินออกจากสนามเป็นผู้ชนะ ตรงนี้ อยู่สหรัฐนะครับแต่ก็หมายเลขหนึ่งก็เป็นนะครับ เป็นสองคู่นะครับก็เป็นคู่ ต่อมาก็เป็นลาดตะเกียงนะครับที่สองลงมาก็ ดงหลวงนะครับเป็นทีมเข้า ดงหลวงที่สี่นะครับ คู่นั้นก็เป็นนะครับ คู่กันนะครับก็ทั้งสองทีมก็ยังไปลงกันไป ก็คู่แรกนะครับจากเริ่มแล้วเริ่มในวันที่สิบห้าจะมีทั้งหมดสามคู่นะครับ
สวัสดีครับ โอ้ เดี๋ยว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  แก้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  แก้ให้อีกแล้วให้อีกแล้วให้อีกแล้ว เออง่ายง่ายง่ายเอาตายเอาตายเอาตายแรงแรง โอ้โห อยู่
ยังขยับเข้ารอบอยู่นะครับตอนนี้จะกินไปถึงวันที่สิบโน่นนะครับ เตรียมเตรียมมายี่สิบลายครับ ติดทิ้งให้น้องเลยครับ ใครคนก็มีแต่นะครับ เป็น ก็นะครับอยู่ที่ทางด้านของท่าเรือก็ นะครับ ที่ก็จะชอบนะครับถือว่า ในช่วงจังหวะการ เริ่มถือว่ามาถึงแล้ว ที่ว่านะครับที่ก็นะครับการ ช่องสองนี่นะครับ นี่ นิคมสู้กับหนองสูงครับวอลเลย์บอลหญิงจะเป็นชิงการชิงกันที่หนึ่งบอลครับ ก็วอลเลย์บอลหญิงนะครับจะเป็นการเล่นที่หมดทั้งสิบเก้านะครับ นะครับ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะช่วยกันหาชุดแก้วนะครับชิงกัน ทุกคนนะครับโอ้โหหมายเลขสิบสองแล้วนะครับ เออ ครับ โอ้โหรู้ว่าเอาตัวเรื่องนะครับ ตอนนี้ก็จะไปเจอตัวที่สองกันเลย
ตั้งใจหน่อย
สอง
เน้นเสิร์ฟหน่อย
ที่สอง
อย่าให้เสียลูกเสิร์ฟอะ
ดีก็เป็นบ้านใหญ่นะครับสองเอนะครับ
เน้นลูกเสิร์ฟหน่อยอย่าเสีย
แล้วก็ที่หนึ่งสองนะครับ ที่ก็มีโอกาสครับโอ้ทำได้ แล้วก็ที่จะเสิร์ฟครับได้ยังไงไปเป็นของ ปาไร่นะครับมีสองสอทอนะครับเพียงโอตรีครับ โอ้ถือว่ามีกำลังใจที่คุณภาพนะครับยอดเยี่ยม ถือว่ามีผลงานที่ดี
แต่ลูกได้นิ่งก็
นะครับพัฒนานะครับขยับแตกต่างจากนี้จะทำสี่แต้มได้หรือไม่
นิ่งเนี่ย
นะครับแดนหน้าเป็นทางด้านที่ทางด้านหลวงรักดี โอ้คุณแดนแต้มครับ สองแต้ม เพื่อนบอกขึ้นนำ สรวิทย์ สวยแต้ม นี่น่ายังสู้กันอยู่ ไปที่อีกทีครับทางบอลมา ยังไงครับ เราที่ มาที่ สี่ สี่ แล้วก็ให้สองจากแดนด้านหลังไป ออกจากอาจารย์โลกเยอะ
ไปต่อมาเรียนน้องสูงเลย
โอ้โหสุดหน้าตัวเป้าครับ อยู่
กินยากครับ
เป็น
สีนะ
ที่ ยิงเส้นด้านซ้ายครับมา ยกบอลลูกนี้ไปฟ้าครับต้องเซตใหม่ครับ
หัวดีๆง่ายนะ
ทีว่าเอาลูกนี้เล็กเอายังได้อยู่มาที่ ทอดี้โอ้โหทอดี้ไป ดึงขึ้นมาขวาครับ
ลง
ยกบอลลูกนี้
แปด
บอลนี่ ยกนี่หลายตำแหน่งเลยนะครับ ยอม แต่ตอนนี้ที่น้อง ยกนะครับ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมครับ
ลงเนี่ยไม่ได้ออกเนี่ย
ไปกันที่ตำรวจ
ลงลง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเดี๋ยวเว้ยโอ้โห ไปไปไป เฮ้ย
เอาละครับ สามหนึ่ง ดูกันว่า ตำแหน่งครับ เป็นทีมหนองมอภูเก็ตครับ มีมาที่ตั้งชื่อลุงเส้นด้านซ้ายครับ
ง่ายๆนะว่าหาถ้าเสิร์ฟยาก เดี๋ยวข้าไปก่อนได้กิน ง่ายนี่นะ เดี๋ยวข้าไปกิน
เรือทีเดียวด้านนั้นสำหรับ ด่วนด้วยนะครับแดงสุรินทร์ ทางด้านของหนู
หลังหลังหลัง
กลุ่มนี่
ตั้งสวย
โอ้โห
เข้า
โอ้โห
วันนี้นิคมจะชนะไหมครับ
ชนะค่ะ
ชนะ
เต็มร้อยค่ะเต็มร้อยค่ะ
ได้ได้ที่
กองเชียร์ค่ะ
ได้ที่หนึ่งใช่ไหม
ได้ที่หนึ่งค่ะกองเชียร์เต็มร้อยค่ะ
เบิ่งเบิ่งลูกนะ ตกหลังไปแล้วลูกนะ
หยุดเลยครับ เรียบร้อยให้ทางด้านเบอร์ห้าครับเบียร์ตามทีมขึ้นไป ตีบอลลงครับ แล้วก็ ต่อไปที่เพชรพระรามเก้าครับ เอาแล้วครับ เอาให้กับ
เลยจี้ใส่คนเลยเดี๋ยวปิ้นออกเอง
มีผลงาน
เร็ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดูดูยิ้มเลยยิ้มดูเขาสวนกลับดูเขาสวนกลับ รับเปิดรับ
ใจเย็นใจเย็นรับยิ้มมาเลยยิ้ม
เปิดเลยเย้ ดีไป มา เปิดดีไปโอ้ยเป็นไว้เปิดไหมเออเนี่ยนี่คือเนี่ยเว้ย เปิด คนไทย
จังหวะแรกเปิดออก
เปิดเออเปิดให้ได้
ยิ้ม ยิ้มระวังอย่ายิ้มมายิ้มอย่า
นัดทั้งนั้นเขาตีไปทุกคนอยู่แล้วผู้ตีนะ
ไป
เฮ้ยชง
เกมให้เขา
ไปเลย
เออ
โอ้ย เฮ้ย โอ้ตาย โอ้โห ตาย เฮ้ย
ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
มาแล้ว อัดแล้ว เฮ้ยโอ้โห
ระวังหลังระวังหลังนะ
อัดแล้ว นี่เอาบาดดิ เฮ้ย โอ้โห
เอาไป อัด ชั่วไว้ เย้ ย่อย่อย่อ ขาจะตายอ่ะการก็มีขาจะตายเบิ้งจังหวะ ขาจะตายขาจะตาย ไป มาหันหน้าไปทางนี้ไปทางนั้น แย่แล้ว เอา โดดแย่เรื่อยดีเลยดี
มาแล้วนะมาแล้ว ไอ้ไอ้ยาแล้วนะยาแล้ว
แย่แล้ว แย่แล้ว เอาเฮ้ ย่อไว้ย่อไว้แก้ไว้แล้วแก้ไว้แล้วแก้แล้วย่อไว้ เด้เด้ ย่อไว้เอาไว้
เอาไปเอาไปทางซ้ายตีไป ได้ก็ได้แต้ม ไปก็ได้แต้ม ตีไป เสร็จแล้ว
ตามโมไปหยังนั่งสีแต้มนั่งสีแต้ม เร็ว เย้
ย่อลงย่อลง
เอาไหมเอาไหมกลางมาหาหลังมีบอลมานะ
อ่าเยี่ยม ย่อย่อ ไปไป เออ พี่กิดพ่อมีกิดพ่อย่อลงพี่กิดย่อลงเออได้ เออย่อลงย่อลง แก้แล้ว การ แก้เปิดการการ อ่านเลย ย่อไว้ย่อไว้ย่อย่อ
กลางกลางกลางบอลมากลาง
ย่อย่อย่อ ไปเยี่ยมไป เออย่อลงย่อลง ถ้าตัวนี้ไปยุ่หลังนี่ ไปไป ย่อลงย่อลง อย่า
กลางมาหาหลังเวลากลางหาหลัง
ย่อย่อ เขาเสือธรรมดานะอัดใส่เลย
กลาง
เปิด อัดใส่เลย อัดเลย แก่แล้วไปไป ย่อลงย่อลงโดนแล้ว
เต็มร้อย
แม่นไหมแม่นไหม
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลย
มาเพื่อรางวัลนี้ค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่มัน
สามสองหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ชนะค่ะ
ชนะเลย
เต็มร้อยค่ะเต็มร้อยค่ะ
ได้ได้ที่
กองเชียร์ค่ะ
ได้ที่หนึ่งใช่ไหม
ได้ที่หนึ่งค่ะกองเชียร์เต็มร้อยค่ะ
เออ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย